เมนูที่กำลังดังที่อเมริกาตอนนี้ป๊อบคอร์นสลัด
แม่โบนี่พออบป๊อปคอร์นในไมโครเวฟไม่เป็น
สุขภาพดี
รู้ไปหมด
แต่ก็ทานหมดเลยอ่ะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สวัสดีครับก็มากับช่อง
สวัสดีค่ะ
Life of Bow นะครับ
ตอนนี้นะคะเราจะมาที่ห้างนะคะ แต่ว่าเราจะอยู่กันแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าพ่อหลุยเนี่ยอยากจะทำเมนูที่กำลังดังที่อเมริกาตอนนี้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
ป๊อปคอร์น
ว่าเป็นเมนูอะไรนะ
แต่มีป๊อปคอร์นที่เกี่ยวข้อง
มีป๊อปคอร์นด้วย ให้ทายว่าเป็นเมนูอะไร ใครคิดว่าเป็นเมนูไหนลองคอมเมนต์มาตอนนี้นะคะ
Popcorn
ใช่
โอเค
salad.
แต่ว่าเป็นเมนูที่กำลังดังที่อเมริกามากกันนะแต่ว่ายังไม่เห็นใครทำที่เมืองไทยก็เลยอยากจะทำให้น้องๆดูครับว่ามีอะไรที่
ใช่
trending มากตอนนี้
Popcorn salad.
ได้ เลยงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
Popcorn salad. Let's go.
ว้าวอาหารแม่โบมาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
Let me film you.
ดาก้าก็ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะพ่อหลุยด้วย
แม่โบทานอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่พริกค่ะ แต่ของดาก้ากับพ่อหลุยไม่ใส่พริกเลย
ดูของแม่โบ
นี่ดูดีมาก ตอนนี้ได้เวลาไปซื้อส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวพ่อหลุยเขาจะพาทุกคนดูว่าเขาต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท็อปส์นะคะในเซ็นทรัลเวิลด์ เราจะรีบเดินเราอยู่ไม่นาน
แต่คนก็เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะตรงนู้นจะมีแบบผักสลัดที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
ถึงจะมีโควิดคนก็เดิน
เดี๋ยวหาผัก สลัดจริงๆอยากได้เป็นแบบพวกแครอทด้วยเนาะ ก็จริงๆเป็นผักสลัดแบบไหนที่เราชอบอะเนาะ
Yes, sir.
ก็ได้หมด เอาอันนี้ดีกว่า
Yeah.
อันนี้มีแครอทด้วย อันนี้ก็ดูดีนะคะ โอเคไป
อ๋อมีถุงมือให้ด้วยเหรอโบ
ค่ะ มีถุงมือให้ด้วย
เอ้าพ่อครับ ผมเจอแล้วครับป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นเอาไหนดีอ่ะอันนี้แบบโรงหนังอันนี้แบบมีเนย อันนี้แบบคาราเมลแล้วก็ปกติเอาแบบปกติไหม
Yeah.
ใช้แบบปกติใช่ไหมคะ
ดีมาก ใช่แล้วก็เอาอันนี้ไปอันหนึ่งด้วยเผื่อจะดู Netflix ที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ
โอเคไป
แล้วดาก้าน้ำอยู่ไหนอะดาก้าเอาน้ำอะไร
ดูที่ครับ
อ๋อโอเคได้ได้แล้วมีอะไรอีกกับโบ
น้ำสลัด ตกลงเราได้น้ำสลัดมาแล้วนะคะ นี่เลือกเป็นแบบมีคอลลาเจนด้วย สมัยนี้ขวดนมสวยอะ่ะ
นั่นคือนมอะไรอ่ะ
ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นนม
นมอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นนมรสสับปะรด ขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะพ่อหลุยจะเป็นคน
โบ
ทำเองวันนี้
โบทำ
มอเหรอโอเคได้ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ แม่บอกก็อยากจะให้ดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้สำหรับทำเมนูนี้เนาะ ก็มีป๊อปคอร์น แล้วก็ผักสลัดเนาะ
สลัด
ข้างในนี้ก็น่าจะมีพวกเบคอนหรืออะไรมา ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าชอบอะไรก็ใส่ได้ แล้วก็มีน้ำสลัดนะคะ แต่ว่าพ่อหลุยเนี่ยเขาจะเป็นคนอบป๊อปคอร์นให้ เพราะแม่โบอะทำทีไรไหม้ทุกทีเลยอะพ่อหลุยเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำป๊อปคอร์น เดี๋ยวเราทำป๊อปคอร์นกันก่อนนะคะ
ป๊อปคอร์นอบง่ายๆครับ
กี่นาทีคะ
ก็ประมาณ3นาทีแล้วก็ตอนที่เสียงมันหยุดเนี่ยเดี๋ยวพ่อหลุยจะทำ วิธีอบป๊อปคอร์นให้ดูนะประมาณ3นาทีเดี๋ยวจะมีวิดีโอแยกเรื่องอบป๊อปคอร์นเพราะรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอย่างแม่โบเนี่ยเขาอบป๊อปคอร์นในไมโครเวฟไม่เป็นเชื่อนะ
ใช่เพราะว่าไมโครเวฟแต่ละอันน่ะมันมีความร้อนไม่เท่ากันไง
เยอะ
แล้วเวลาเราทำตามที่เขาบอกข้างกล่องอ่ะบางทีก็ไหม้บางทีเขาก็แบบยังแตกไม่หมดเนาะแต่พ่อหลุยอะเขาจะมีแบบวิธีสังเกตเสียงใครอยากดูนะคะก็คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูหนึ่งอัน
ได้
ไหนข้างในนี้มีอะไรบ้างคะมีคีนัว
มีคีนัวมีน้ำสลัดที่เราไม่ได้ใช้เราจะใช้ที่แม่โบ
มีคีนัว ค่ะ ใช่แล้วนี่ก็เป็นผักสลัด
อ๋อแม่โบซื้อมาแค่นี้ครับ เยี่ยม
แล้วก็น้ำสลัดเดี๋ยวมีผักสลัดอีก
ใช่
ซื้อมา2กล่องค่ะ
เอาเหรอป๊อปคอร์นมาแล้วแม่บราวน์ แกะไว้นะป๊อปคอร์นแกะไว้แต่จะมีพ่อหลุยจะอัพโหลดวิธีทำป๊อปคอร์นง่ายๆให้ทุกคนดูนะ
ค่ะ
โอเคแกะให้แม่บราวน์ละมา
โอเคเดี๋ยวเราจะรอให้ป๊อปคอร์นเนี่ยหายร้อนนิดนึงเนาะไม่งั้นผักเราก็จะไหม้นะคะเราก็ใส่ผักทุกอย่างที่เราชอบลงไปในที่ที่เราจะคลุกนะคะแล้วเราซื้อมา2อันทำเยอะเลยเนาะพ่อหลุยจะได้ทานด้วยดาก้าด้วยลองดูนะคะไม่เคยทานเมนูนี้กูสเบอร์รี่นะคะพ่อหลุยซื้อมาฝากหน้าตาจริงๆมันเป็นอย่างนี้
เนี่ย ถั่วกูสเบอร์รี่
ตอนซื้อมาเขาจะแบบว่าอยู่ใน ใบอะไรอย่างนี้ของเขานะคะแล้วเราก็
เอามาล้าง
แกะออกมาจากเนี้ยแล้วก็เอาไปล้างนะคะก็จะเป็นลูกนี้อร่อยดีนะมันก็เปรี้ยวๆแล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวของเขานี่เราใส่คีนัวไปด้วยนะพ่อหลุย จะได้สุขภาพดี
รู้ไปหมด
โอเค
กูสเบอร์รี่
แล้วก็ กูสเบอรี่ของพ่อหลุยเขาหน้าตาคล้ายๆมะเขือเทศนิดนึงนะ โอ้โหนี่ป๊อปคอร์นของพ่อหลุยเขาสวยจริงอ่ะ
นี่ป๊อปคอร์น ขอชิมหน่อย
คือไม่ไหม้เห็นไหมพ่อหลุยเขาจะมีแบบ ความเชี่ยวชาญในการทำป๊อปคอร์นมากแม่โบทำอ่ะจะไหม้แล้วก็จะแตกไม่หมด
ครับ อร่อยมาก เข้าไปล้างมือหลายรอบนะ
จะร้อนไปไหมคะถ้าใส่โดนผักตอนนี้
ไม่ใส่ได้ครับ
นะคะที่จริงก็ควรจะรอให้มัน เย็นลงนิดนึง
แต่มันดูดีอ่ะ
ค่ะ อ่ะเอาเท่านี้ก่อนนะคะก็ใส่น้ำสลัดนี่น้ำสลัดแบบไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะก็อาจจะหวานน้อยกว่าสูตรปกตินิดหน่อย
ต้องใส่ซอส
ไม่รู้ใครเป็นคนคิดเนาะ
อเมริกาชัวร์
ค่ะคือจริงๆอ่ะมีคนทำสูตรนี้นานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาดังช่วงนี้
ใช่
ไม่รู้ทำไมพ่อหลุยอ่านข่าวเจอก็เลยอยากจะลองทำนะคะ
ช่วงล็อกดาวน์
ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า
มันดูแปลกๆนะ มันดูแปลกๆมากเลย
แต่อะไรรู้ไหมคนเม็กซิกันอ่ะ
เขาทำอย่างนี้
เขาเอาข้าวโพดอ่ะไปปิ้งแล้วก็ราดมายองเนส
ใช่
เนอะแล้วก็คลุกพริกอ่ะใครอยากเห็นพวกเราทำนะคอมเมนต์มาให้ดูนะแม่โบเคยเห็น ก็คลุกให้ทั่วเนาะ
คลุกแบบมีจังหวะไหนวะคลุกแบบปักปักปัก
ใส่ป๊อปคอร์นอีกหน่อยนะคะ
ใส่นิดนึง แต่หอมนะ หอมมากหอมมายองเนสกับป๊อปคอร์น
ค่ะ
Just enough baby
พ่อหลุยบอกว่าแม่โบคลุกไม่มันเลย
นะ อย่าไปใส่มายองเนสเยอะ ใส่นิดเดียวพอนะถ้าใส่ต้องให้ทั่วถึงอย่างเงี้ย ไม่เยอะ
ชิม
เป็นไงมั่ง อร่อย มันก็แปลกๆนะ
เหรอคะ
แต่ก็อร่อย
เดี๋ยวลองชิมหน่อย
มาเดี๋ยวชวนดาก้ามาชิมไหม
ค่ะ
โอเคคลุกเสร็จแล้ว
นี่ หน้าตาป๊อบคอร์นสลัดของเรานะคะ
จะดูดีนะป๊อบคอร์นสลัดไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
อ่ะดาก้าลองมาชิมสิครับ
โอเคครับผมมาอยู่นะครับ
ป๊อบคอร์นสลัดไหมดาก้ามา
มันก็เป็นสลัดที่มีป๊อปคอร์นใช่ไหมครับ
ใช่
แต่แปลกอะว่าคนนี้เขาคิดนะไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ไหนดาก้า ลองชิมสิครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
จริงเหรอ จริงเหรอ
เดี๋ยวลองชิมผักหน่อย ตอนนี้ก็ว่าอร่อยนะไม่น่าเชื่อเลย
แต่ก็ทานหมดเลยอะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูกหรือว่าแค่อยากทานป๊อปคอร์นไหมพอชิม
อร่อยโบ
แต่แม่โบไม่ชอบมาก
แต่เลยก็ดาก้าชอบเนาะ
ก็ทานได้อะแต่ว่าไม่คิดจะทำอีกอะเนาะใช่ป่ะ
ทำอีกอะแต่กินได้
แต่ทานได้
Alright
เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากลองทำก็ลองทำดูนะคะเพราะว่าส่วนผสมมันมีไม่ค่อยเยอะเนาะใครอยากเห็นเราทำเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายปู
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย